สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะมะเพชรยนต์นะฮะวันนี้ก็จะพามาชมในส่วนของรวมสต็อกนะครับ รถ All New D-Max นะฮะมีเจ้าตัว Stealth กับ X Series นะครับสามคันนี้เลยนะครับ สีขาวมุก สอง คัน แล้วก็สีดำคันหนึ่งนะครับ นะก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะนะครับ ชุดแต่งพิเศษรุ่นพิเศษนะฮะของแบรนด์ Isuzu นะครับก็สามารถติดต่อมาหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับมะเพชรยนต์หรือว่า นะครับเข้ามาดูนะครับรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเราเลย ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับวันนี้ก็ วันที่ สิบสอง เดือนเจ็ดนะฮะเวลาประมาณเย็นๆนะครับก็นะครับ เงียบๆนะครับไม่ได้ไปไหนหลังเลิกงานก็ พาคุณลูกค้ามาดูนะครับ มาชมรถนะครับรถกระบะที่นะฮะ สวยๆนะครับไมล์น้อยแล้วก็ราคาที่แบบว่าน่าจับต้องนะคือ ไม่แพงนะครับ ประหยัดกว่าป้ายแดงแล้วก็ไมล์น้อยด้วย แล้วก็สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะฮะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาดูนะฮะก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเพื่อการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะพามาดูคันแรกคันนี้กันเลยนะฮะก็จะเป็นตัว นะครับ ISUZU D-MAX Stealth นะครับ สีดำนะ สีดำคันนี้เลยนะ คันนี้นะครับก็จะเป็นตัวรุ่นนะครับ D-Max นะ หนึ่งจุดเก้า Z Passive Stealth นะครับโฉมพิเศษเลยนะครับเป็นปี สองพันสิบเก้า ไมล์วิ่งอยู่ที่เจ็ดเอ่อ เก้าหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบ กิโลนะครับ ราคาขายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้จะเป็นเกียร์แมนนวลนะครับ เออเป็นเกียร์ออโต้นะครับ นี่เลย เดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของรายละเอียดตัวรถเลยนะฮะ คันนี้ก็จะเป็น Stealth นะครับปี สิบเก้า นะ ตัว Stealth เนี่ยก็คือทาง Isuzu นะครับผลิตมาแค่ สอง สีเท่านั้นนะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ จะมี สอง ตัวนะครับ Z Passive กับตัว แซด ดี ดี ไอ นะครับ ก็คือแตกต่างกันที่ในส่วนของตัวออปชันนะครับนะถ้า Z Passive อย่างคันสีดำคันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว Push Start กุญแจ Smart Keyless แล้วก็มี Navigator ดี วี ดี นะครับ พวงมาลัย Multi Function นะครับนะ แล้วก็คันนี้ก็เป็นตัวท็อปสุดด้วยนะครับอ่าราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะคันนี้ให้มาเป็นนะครับโฉม อ่า All New นะฮะนะไฟหน้านะครับ เอกลักษณ์ของ Stealth ก็คือในส่วนของโฉมด้านหน้านะครับ แล้วก็เขามีสเกิร์ตมาให้ไฟหน้าจะเป็นในส่วนของตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับนะข้างล่างนี้จะเป็นไฟ Daytime Running Light นะครับ เอกลักษณ์ของเขาก็คือนะครับจุดเด่นเลยนะครับ จะเป็นกระจังหน้านะครับ สีดำเงานะครับ แล้วก็คาดตรงนี้จะเป็นสีเทาหรือว่าสีบรอนซ์นะครับ มีโลโก้นะครับ Isuzu อยู่ตรงกลางนะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเขี้ยวนะครับ เขี้ยวกระจังหน้าจะเป็นเขี้ยวหนึ่งชั้นนะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ แล้วก็มีตัวสเกิร์ตมาให้ อ่า ในส่วนของตัวรายละเอียดภายด้านข้างนะครับ จะพิเศษจากตัวอื่นก็คือในส่วนของลายล้อแม็กนะครับ ขอบ สิบแปด ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ สี two-tone เป็นสีดำหน้าเงาขนาดนี้นะครับ เป็นล้อแม็กหกซี่นะครับ ดิสเบรกคู่หน้านะคะนี่เลยรายละเอียดตัวรถเดิมๆนะครับ บางๆเลยนะครับ บางๆเลยนะ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะครับ นะคันนี้ได้เป็นยาง Bridgestone นะครับ ปี สองพันสิบแปด มากับตัวรถเลยนะ และรายละเอียดในส่วนของซุ้มล้อต่างๆ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะ ไม่มีแบบว่าจมน้ำมาแน่นอนนะฮะคุณลูกค้านะฮะนี่เลยจะให้ดูแบบเป็นแบบชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ ซุ้มล้อปีกนกต่างๆ เดิมๆนะครับ เดิมๆเลยนะครับ นี่แล้วก็ในส่วนของตัวรายละเอียดล้อแม็กแทบไม่มีริ้วรอยนะครับ นี่เลยนะครับ ก็นะบันไดก็จะเป็นสี อ่าสีดำด้านนะฮะมีลวดลายกันลื่นมาให้นะครับ ตัดกับสีบรอนซ์นะครับ มีโลโก้ Highlander ติดมานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว กระจกจะเป็นกระจกหูช้างนะครับพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้นะ แล้วในส่วนของตัว เบ้าเปิดจะเป็นสีโครเมียมนะครับ กระจกก็ตัวนี้ก็เป็น Security System นะครับ เป็นระบบนิรภัยนะ ติดฟิล์มนะครับ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์คิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ อ่านะครับ ในส่วนของบนหลังคานะครับ แล้วก็มีตัวครีบฉลามมาให้นะ อ่า มาดูในส่วนของตัวคัสซีนะครับคันนี้สีดำเมี่ยมเลยนะครับ ไม่มีแบบ สนิมแน่นอนนะครับนะเป็นดรัมเบรกหลังนะฮะตัว body ด้านหลังนะครับ บางๆเลยนะ บางๆเลยนะครับ อ่าในส่วนของไฟท้ายนะครับคันนี้ให้มาเป็นไฟท้ายแบบไฟเบรก แอล อี ดี นะครับ ไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับกันชนหลังก็จะเป็นแบบพิเศษอย่างนี้เลยนะครับ เป็นลายพิเศษของตัว Stealth เลยนะฮะนี่เลยนะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วย นะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัว กระบะนะครับติด แม็ก liner มาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ อี เอส ซี นะครับการลื่นไถลกันหลุดโค้งนะครับ อ่านะฮะคันนี้ราคาเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์เลยได้เลยนะครับผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับต่อเดือนนะครับ ภายในนะครับเขา จะเป็นเบาะหนังนะครับนะ เป็นเบาะหนังเลยนะครับ เบาะคงสภาพสวยๆเลยนะครับคุณลูกค้า นี่เลยนะ สวยๆเลยนะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมมารีวิวนะครับ ช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นแล้วก็ด้านบนนะครับ จะมีในส่วนของตัว อ่า ลำโพง light surround นะครับ นี่เลยสองจุดนะครับ <coughs> นะฮะก็คันนี้สวยงามจริงๆนะครับ แล้วก็คันนี้ติดพรมกระดุมมาให้เรียบร้อยนะฮะ นี่ในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็นะสวยๆเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ รีบติดต่อกันมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แล้วก็คันนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เป็นกุญแจ smart keyless นะ <coughs> แผงประตูนะครับ จะมีโลโก้ Stealth มาให้นะครับ นี่เลยมีโลโก้ Stealth มาให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว นะครับ กระจกจะเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะครับนะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะครับ จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับพับปรับไฟฟ้านะครับนะเป็นปรับไฟฟ้านะฮะตัวนี้นะครับจะมีตัวระบบ Start Stop นะครับพับกระจกตัวขึ้นลงทางลาดชันพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ Cruise Control นะครับ จอนะครับจะเป็นขนาด แปด นิ้วนะครับเป็น Touch Screen มี Navigator นะครับ แล้วก็ Air Auto นะครับ นี่เลยสวยๆนะครับ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ ขอฝากด้วยคันแรกคันนี้นะครับ เป็นตัว Stealth นะครับ หนึ่งจุดเก้า Z Prestige นะฮะปี สองพันสิบเก้า ราคาขายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ยังไงก็นะฮะสนใจคันนี้สามารถติดต่อมาหาผมได้เลย หรือว่าเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับ ได้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเราตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะครับ อ่า คันแรกไปแล้วนะครับ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ ลูกค้าสนใจ add ไลน์นะครับ แคปรูปส่งมาได้เลยนะครับ คันที่สองก็คือคันนี้เลยนะครับ โฉมหน้าเหมือนกันนะครับ ก็คันนี้จะเป็นตัว X Series นะครับ เป็นตัวพิเศษเหมือนกันนะครับ ได้เป็นสีขาวมุก อ่า คันนี้ไมล์อยู่ที่เท่าไหร่เรามาดูกันนะครับ คันนี้นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับ X Series นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะฮะ ไมล์ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ กิโลนะครับ กุญแจได้เป็น Smart Keyless นะฮะ นี่ก็จะเป็นตัวแต่งพิเศษของทางแบรนด์ Isuzu อีกเช่นกันนะครับ ป้ายทะเบียน เจ็ดกไก่มม้า หกห้าเจ็ด กรุงเทพมหานครนะครับ ตัวนี้จะต่างนะในส่วนของโฉมด้านหน้าจะต่างกับตัว Stealth ก็คือนะครับ กระจังหน้าของเขานะครับ จะได้เป็นตัว สีเทานะครับ โลโก้ Isuzu จะเป็นสีแดงมีคาดแดงนะครับนะจากแตกต่างกับตัว Stealth นะครับ ที่เป็นดำเงานะฮะแล้วก็มีสเกิร์ตมาให้ลายลวดลายสเกิร์ตนะครับ ต่างกันนะครับ กับเจ้าตัว Stealth นะนะครับ ลายสเกิร์ตต่างกัน นะแต่ว่าก็ดูทรงสปอร์ตเหมือนกันนะครับ ราคา เจ็ดแสน สองหมื่น บาทนะครับ คันนี้ได้ออปชั่นเยอะกว่า Stealth นะครับก็คือในส่วนของล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กเขาให้มาเป็นล้อแม็กลายแบบ นี้เลยนะครับหกซี่เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็น ซี่แบบว่านะสองชั้นนะครับ ตรงนี้จะเป็น สองเส้น แล้วก็ได้เป็นดิสเบรกด้วย แล้วก็โลโก้ในส่วนของตัว Isuzu จะเป็นสีแดงนะครับนะรายละเอียดนะครับ ซุ้มล้อต่างๆ สวยๆ เดิมๆนะครับ เดิมๆเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวผมอนุญาตส่องไฟนะ นะครับคันนี้นะครับเดิมๆเลย นะดูเลยนะครับ ตัวปีกนกอะไรนะครับ เดิมจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของบันไดนะครับแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับคุณลูกค้า นี่เลยนะครับโลโก้ Hi-Lander ก็จะเป็นสีแดงนะครับ กระจกหูช้างพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะติดฟิล์มนะครับประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเสารับสัญญาณนะครับ ยังไม่เป็นครีบฉลามนะ ตัวนี้นะครับ จะได้ตัว sport bar มาให้ด้วยด้านหลังนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นสีเทากับสีขาวมุกนะครับ นะไฟท้ายเขาติดมาให้นะครับ ในส่วนของตัว นะครับ ตัวกรอบไฟท้ายมาให้เป็นสีดำนะครับ กันชนหลังก็จะเป็นสีโครเมียมตัดกับสีดำนะครับ โลโก้ Isuzu นะครับเป็นสีแดงนะฮะแล้วก็มีตัวลายสติกเกอร์นะครับ ด้านหน้ามาให้ อันนี้คือจากโรงงานนะครับ ด้านหน้าเขาถอดออกนะครับ อาจจะคิดฉีกขาดนะครับอ๋อมีโลโก้ X Series มาให้นะครับ อ่าในส่วนของท้ายกระบะนะครับ ก็ ติดแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยนะครับ ไฟเบรกดวงที่สาม อ่ามาดูในส่วนของภายในกันนะครับ คันนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ X Series เลยนะครับ เอกลักษณ์ของเขาก็คือสีแดงตัดดำนะครับ นี่เลยในส่วนของภายในแผงประตูนะครับ เขาจะหุ้มหนังสีดำตัดกับด้ายสีแดง นะครับ แล้วก็เบาะนะฮะ เบาะคันนี้คือภายในสวยมากๆนะคุณลูกค้านะครับ นะเบาะแถวที่สองนี่คือพลาสติกยังไม่ได้เอาออกเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเบาะเนี่ยคือจะเป็นเบาะหนังนะครับ สีดำเดินเดินด้ายแดงนะ ตรงกลางนี้ก็จะเป็นแบบว่า นะฮะตัว หนังระบายอากาศได้นะครับนะรองรับตัวคาร์ซีทด้วยเป็นสีแดงตัดดำเลยนะครับ อ่าในส่วนของแผงด้านบนนะครับ ก็จะมีลำโพงไลท์สราวมาให้ด้วยนะครับคันนี้สวยมากสวยจัดๆเลยแหละนะครับไมล์สี่หมื่นหนึ่งนะครับ ราคาเจ็ดแสนสองผมว่าไม่แพงนะนะตัวนี้ก็ เป็น push start แล้วแต่ว่า นะครับเป็นจอขนาด เจ็ด นิ้วนะ ยังไม่เป็นแบบแบบว่าคันแรกเมื่อกี้นะอ่าเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้าเปิดเข้ามานะครับ เป็นกุญแจ smart keyless นะ ด้านหน้านะครับ เปิดเข้ามาตัวแผงประตูนะครับ จะมีสัญลักษณ์ตัว X มาให้ นี่เลยกระจกจะเป็นผ้าปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับกระจกไฟฟ้าหมดเลย แต่ว่าจะมีออโต้ฝั่งคนขับ แล้วก็เบาะยังได้เป็นเบาะยังไม่ได้ไฟฟ้านะว่าแต่ว่าเป็นเบาะหนังนะครับ สภาพเบาะนี่คือสภาพสวยงามเลยนะครับ มี X Series ปั๊มมาให้นะครับ อ่านะฮะแล้วก็สามารถปรับ ไฟได้ด้วยนะครับพวงมาลัยนะครับ อักษร Isuzu จะเป็นสีแดงนะครับ หุ้มหนังสีแดงนะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ยังไม่มีครูดนะครับ อ่าในส่วนของตัวแอร์จะเป็นแบบ manual นะ ตัวนี้ยังไม่มีเนนะครับ นะครับ เกียร์ manual หก speed นี่เลย สวยๆนะครับ สวยจริงๆนะคันนี้สวยมากนะครับ อ่านะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดด้านนอกกันนะครับ ตัวเครื่องอย่างที่บอกนะจะเป็นตัวเครื่อง อ่า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ ประหยัดน้ำมันเลยนะครับ ประมาณ อ่า สิบห้าถึงสิบหก โลลิตรนะครับ คันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่อง Blue Power นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะ ใครชอบคันนี้ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ มะเพชรยนต์นะครับคันที่ สอง ก็คือนะเป็นตัว ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า นะครับ X Series นะครับ คันนี้เป็น Push Start ตัวชุดแต่งพิเศษ <coughs> ราคา เจ็ดแสนสองหมื่น บาท ไมล์สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ อ่ามาคันที่สามนะฮะก็เป็น Stealth นะครับ Stealth คันนี้ เอาใจนะครับสายซิ่งนะฮะ เพราะว่าคันนี้มีในส่วนของติดท่อมาให้แล้วก็ทำเบาะมานะครับ มีตัวค้ำด้านหลังที่เป็นลายไทเทเนียมนะครับ แล้วก็คันนี้จะเป็นตัว อ่าตัว Z ดี ดี ไอ นะครับ เป็นตัวรองท็อปเนาะยังไม่เป็น Push Start นะครับคันนี้เป็นตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power เหมือนกันนะฮะ คันนี้ราคานะครับ ราคาถูกลงหน่อยนะครับ เป็นปี สิบเก้า ไมล์สามหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ปี สิบเก้า นะฮะ ไมล์ขนาดนี้นะครับ รถสวยๆแบบนี้หายากเลยนะครับลูกค้านะครับ ยังไงก็คุ้มมากนะครับสำหรับสายซิ่งนะ ก็คือไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วนะครับ คันนี้ก็คือสามารถขับได้เลย ท่อก็แต่งมาให้แล้วนะครับ นะ แล้วก็มีตัวจับนะครับ แบบไทเทเนียมนะครับคันนี้รายละเอียดด้านหน้านะครับเขา โฉม Stealth นะครับ อย่างที่ผมบอกตอนแรกเลยนะครับ ก็คือภายนอกไม่ได้แต่งอะไรนะครับคันนี้นะ เขาเปลี่ยนมาในส่วนของตัวโลโก้ Isuzu ตรงกลางอย่างเดียวเลย แล้วก็ด้านข้างล้อนะครับ เป็นล้อแม็กสี่ two-tone นะครับและรายละเอียดตัวรถนะครับเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับคันนี้ นะครับ สวยมากนะ ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน อ่าดูภายในกันหน่อยนะครับ นี่เปิดเข้ามานะครับ ก็จะมีโลโก้ Stealth นะฮะ แล้วก็ในส่วนของภายใน นี่นะครับเป็นไฟสีฟ้าด้วย นะตัวนี้ก็คือ เดิมเขาก็จะเป็นเบาะผ้านะครับแต่ว่าเขาซื้อตัวหุ้มหนังมาหุ้มนะครับ นะดูแลอย่างดีเลยแล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับมีตัวนี่นะที่บอกว่าเอาใจสายซิ่งนะครับ นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวจอขนาดเจ็ดนิ้วนะครับขนาดเจ็ดนิ้วแอร์แมนนวลหัวเกียร์นะครับจะเป็นแบบนี้เลย นะฮะเอาใจสายซิ่งจริงคันนี้นะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ด้านหลัง นะครับด้านหลังก็เป็นเบาะนะครับจะมีตัวค้ำมาให้ด้านหลังนี่นะครับ นี่เลย สวยๆนะครับสวยๆจริงคันนี้นะครับ นะยังไงติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่นะครับ นี่นะครับไฟเป็นสีฟ้าเลยนะครับทั้งคันนะฮะ อ่าเดี๋ยวส่อง ไฟฉายหน่อยนะครับ นี่เลยนะสวยนะครับคันนี้สวยสวยจริงนะฮะเอาใจสายซิ่งเลยนะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทอ่า ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายก็ไฟเบรกจะเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟเบรกเป็น แอล อี ดี นะครับมีตัวค้ำไทเทนะครับหลบป้ายมาด้วยนะครับมีกล้องถอยหลัง อ่านะฮะยังไงก็ฝากด้วยละกันนะครับ สนใจคันไหนในบรรดาสามคันนี้รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับเรามีเยอะนะฮะไม่ใช่มีแค่สามคันนี้นะครับเรามีเยอะเลยนะครับสำหรับ Stealth นะครับ X-Series ก็สีดำก็ยังมีนะครับ ยังไงก็ชอบคันไหนนะครับอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมคันไหนเป็นพิเศษนะครับรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับได้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเราเลยตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับเราเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะนะครับยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากออกรถกับผมและก็บริษัทเพชรยนต์นะครับเรามีโปรโมชั่นตอนนี้นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นนะสามคันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นเอง นะครับเครดิตดีผ่อนนานสุดได้ถึงแปดสิบสี่งวดเลยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว ฟรีบริการฉุกเฉินนะครับให้ไปหนึ่งปีแล้วก็มีในส่วนของประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยหนึ่งปีนะครับชอบยังไงก็ติดต่อกันเข้ามานะครับคันแรกสีดำนะครับราคา เจ็ดแสน นะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่เลย เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทปีสิบเก้านะฮะคันนี้ไม่ เก้าหมื่น อ่าคันที่สองนะครับราคาเพียง เจ็ดแสนสองหมื่น บาทนะครับไม่ สี่หมื่นหนึ่ง ปีสองพันสิบแปด แล้วก็คันที่สามนะครับราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับปีสิบเก้าไม่ สามหมื่นเก้าพัน นะครับชอบคันไหนก็ติดต่อกันเข้ามาเลยนะครับสามารถนะครับ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ ได้เลยนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยนะครับยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับ นะ ที่พาชมในส่วนของตัวรถกระบะนะครับของแบรนด์ Isuzu นะครับ ชอบยังไงก็ กิงกลางกันเข้ามาได้เลย หรือว่าเข้ามาดูตัวรถจริงนะครับ ได้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเราได้เลยตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับ เราเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับนะสามารถ โทรมานะครับ ก่อนเข้ามาโทรมาก่อนได้เลยนะครับ ยังไงก็ขอฝากด้วยก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้นะก็ต้องขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ หรือว่า นะฮะเข้ามาดูแล้วนะครับ ชอบอะไรยังไงก็สามารถแนะนำญาติๆพี่น้องนะครับ เข้า ติดต่อเข้ามาดูทดลองขับกันได้เลยสำหรับวันนี้นะครับผมมะเพชรยนต์นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ